พระบิดาเจ้าข้าสาธุการพระองค์ พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่เราได้มาสามัคคีธรรมร่วมกัน ที่เราได้มาพูดคุยและเราได้เข้ามา ใคร่ครวญพระวจนะคำของพระองค์ร่วมกัน พระวจนะคำทุกข้อทุกตอนนั้นเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนในการตักเตือนว่ากล่าว รวมถึงไม่เป็นเพียงแค่สิ่งที่ปรับปรุงชีวิตของเรานั้น พระวจนะคำของพระเจ้านั้น ชำระชีวิตชำระจิตใจท่าทีความคิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องวันในเช้าวันนี้ขอให้พระคำของพระองค์นั้นได้เข้ามาติดสนิทอยู่ในเราให้เราได้เข้าและเข้าใจในความจริงของพระองค์พระองค์เจ้าข้าให้ความจริงของพระองค์เข้ามาเป็นสิ่งที่ทำลายป้อมปราการทางความคิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ตั้งตนขึ้นต่อสู้ขัดขวาง ความรู้หรือน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ที่พระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะสอนและตรัสกับเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวให้เราได้เข้าใจถึงสถานการณ์ถึงสิ่งที่พระองค์ประสงค์จะบอกและจะสอนเราเราจึงขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ปฐมกาลบทที่39ข้อที่1ถึงข้อที่6โยเซฟถูกพาไปยังอียิปต์ แล้วโปทิฟาข้าราชสำนักของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เป็นคนอียิปต์ซื้อโยเซฟไว้จากมือของคนอิชมาเอล ผู้พาเขามาที่นั่น พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ โยเซฟจึงเจริญ รวดเร็วเขาอยู่ในบ้านคนอียิปต์นายของเขา นายก็เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟและพระเจ้าทรงโปรดให้การงานทุกอย่างที่กระทำเจริญขึ้นมากในมือของโยเซฟ โยเซฟรับใช้ถูกใจนาย นายก็ตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้าน และมอบทรัพย์สิ่งของทั้งปวง ไว้ในความดูแลของโยเซฟทั้งสิ้น ตั้งแต่โปทิฟาตั้งโยเซฟให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้าน และทรัพย์สิ่งของทั้งปวงของท่านแล้ว พระเจ้าก็ได้ทรง อำนวยพระพรให้แก่ครอบครัว ของคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟ ทั้งทรงอวยพรให้สิ่งของทั้งปวงซึ่งเขามีอยู่ในบ้านและในนาให้เจริญขึ้น นายมอบของทุกอย่างของเขา ไว้ในความดูแลของโยเซฟ เมื่อมีโยเซฟแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่สิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่ท่านรับประทาน พระคัมภีร์วันนี้นะครับเป็นเรื่องของโยเซฟนะครับ อย่างที่พวกเราน่าจะทราบกันนะครับว่า เรื่องราวก่อนโยเซฟมาอยู่ที่อียิปต์มาเป็น ข้าราชการมาไม่ใช่มาเป็นทาสมาเป็นบ่าวรับใช้โปทิฟาข้าราชการอียิปต์เนี่ย เขาก็คืออยู่ กับพี่น้องของเขานะครับแล้วก็ถูก <coughs> ด้วยความอิจฉาหรือด้วยความหมั่นไส้อะไรก็ตามนะที่พี่น้องมีกับโยเซฟก็เลยได้จับเขานะโยนลงบ่อจับเขาขาย มาให้กับ คนที่ผ่านมานะขายเป็นทาสไปซะนะครับแล้วก็จนกระทั่งก็มาถูกขายต่อให้กับ คน อียิปต์ที่ชื่อโปทิฟาคนนี้นะครับ นะวันนี้เรามาดูก็เมื่อเราอ่านดูนะเราเห็นว่าพวกเราส่วนมากพูดถึงว่าโยเซฟเนี่ยมีความซื่อสัตย์นะแล้วก็ความซื่อสัตย์ของโยเซฟเนี่ยก็เลยทำให้การงานของเขาหรือว่าการรับใช้ของเขาเนี่ยเป็นที่โปรดปรานในสายตาของนายนะแล้วก็พระเจ้าก็อวยพร ทั้งโยเซฟแล้วก็รวมไปถึง ครอบครัวของคนอียิปต์ที่โยเซฟดูแลการงานให้เขาอยู่นะครับแต่ว่านะวันนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับก็ ถ้าเราอ่านดูนะครับนกประเด็นแรกที่นกอยากจะให้พวกเราเห็นนะครับก็คือว่า แม้โยเซฟ มาเป็นทาสอยู่ในแผ่นดินอียิปต์นะครับแต่ แล้วก็คนอียิปต์เขาไม่ได้เชื่อถือพระเจ้าด้วยของไม่ได้เชื่อถือพระเจ้าของคนยิวไม่ได้เชื่อถือไม่ได้รู้จัก พระเยโฮวาพระเจ้าของโยเซฟไม่ได้รู้จัก พระเยโฮวาพระเจ้าของอิสราเอลเลยนะครับแต่ข้อที่6ไอ้ข้อไม่ใช่สิข้อที่3บอกว่านายก็เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ และพระเจ้าทรงโปรดให้การงานทุกอย่างที่กระทำเจริญขึ้นมากในมือของโยเซฟนะครับอันนี้เราได้เห็นสิ่งหนึ่งก็คือว่า นะเราเห็นว่า วันนี้เป็นข้อน่าสนใจว่าแม้โยเซฟจะเป็นคนมาจากต่างถิ่นมาจากต่างชาติแม้โยเซฟจะอยู่ในฐานะ ที่ต่ำคือเป็นทาสนะเสรีภาพในตัวเองก็ไม่มีถูกขายมานะฮะแต่ว่าชีวิตของโยเซฟกลับสามารถที่จะ สะท้อนแล้วก็สำแดงให้กับคนที่มีฐานะสูงกว่าเขาคือเจ้านายของเขาเนี่ยเห็นได้ว่าเอ้ยมีพระเจ้าอยู่กับโยเซฟนะมีพระเจ้าอยู่ในตัวโยเซฟนะ เขาได้เห็นว่าโอ้สิ่งอะไรก็ที่โยเซฟทำเนี่ยก็ดูเจริญก็ดูดีไปหมดเลยนะครับสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นที่ ที่เมื่ออ่านแล้วเนี่ยเราก็ กลับมาคิดใคร่ครวญถึงชีวิตของพวกเรานะครับว่าเวลาที่เราดำเนินชีวิต เนี่ยเราเป็นได้เหมือนโยเซฟไหมนะที่เวลาที่คนอื่นเห็นแล้ว โอ้คนคนนี้เนี่ยเขามีพระเจ้าอยู่กับเขานะโอ้คนคนนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆเลยนะเราเห็นว่าชีวิตของโยเซฟเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนเป็นคำพยานด้วยตัวของเขาเองเลยนะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยนะเพราะว่าสิ่งใดที่เขาทำเนี่ยมันก็ เจริญนะและชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันนะครับเราแน่นอนจริงๆเรารู้ว่าเราทุกคนเนี่ย ควรจะให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนคำพยานนะไม่ใช่เป็นแค่การที่เราเป็นพยานด้วยการพูดด้วยการเล่าข่าวประเสริฐหรือเรื่องราวของพระเจ้าหรือคำพยานในชีวิตของเราแต่ให้ชีวิตของเราเนี่ยได้เป็น คำพยานให้ตัวเราเป็นคำพยานที่มีชีวิตคือเป็นสิ่งที่เมื่อคนอื่นเห็นแล้วเขาจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราเขาจะเห็นพระเจ้าในตัวของเราไม่ว่าโดยการประพฤติโดยการกระทำของเราหรือว่าโดยผลที่เกิดจากชีวิตของเราโดยผลที่เกิดจากน้ำมือการงานของเรานะครับสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นที่เราเห็นก็คือว่า คน เขาก็ดูจากผลนะครับว่าเหมือนที่พระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่าจะรู้ว่าต้นไม้จะรู้ว่าต้นเป็นยังไงก็ดูจากผล ของมันนะครับเหมือนพระคัมภีร์บอกไว้ว่าในการแยกแยะ ของจริงของปลอมผู้เผยพระวจนะเทียมหรือเท็จต่างๆเนี่ยก็ดูจากผลของเขานะครับเพราะฉะนั้นเองเช่นเดียวกันกับโปทิฟาร์ในเวลานี้ถามว่าบอกว่า เขารู้ได้ยังไงว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟนะแน่นอนว่าดูการศึกษาดูฐานะทางสังคมดูอะไร ดูสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เขา ดูแล้วทำให้เขารู้ก็คือเขาดูจากผล ที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟเขาดูจากผลงานของโยเซฟดูว่าโยเซฟทำอะไรแล้วมันก็เจริญแล้วมันก็รุ่งเรืองแล้วมันดีไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเองผล ในชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันจะเป็นสิ่งที่สะท้อนจะเป็นสิ่งที่บอกกับคนอื่นว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราพระเจ้าอยู่ในตัวเราผลมาจากผลของ การกระทำของเราผลจากความรักของเราผลจากความดีของเราผลจากการที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วพระเจ้าอวยพรนะสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะเป็น คำพยาน ในให้กับชีวิตของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นนะนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับว่า ในเรื่องของให้คนอื่นเขาได้เห็นแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าอยู่กับเราผ่านผลของชีวิตของเรานะครับนะ สิ่งต่อมานะเราเห็นว่าเมื่อนายเห็นแบบนั้น นะแล้วก็ นายยังไม่ได้ตัดสินใจที่ตั้งโยเซฟนะเราเห็นว่าข้อต่อมาเป็นข้อที่ให้แง่คิดเราเหมือนกันว่าโยเซฟรับใช้ถูกใจนายนะนาย ก็เลยตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านนะครับเราเห็นว่าเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนมีความสามารถอย่างเดียว ยังไม่ได้รับการยกชูนะครับแต่เราเห็นว่าการงานของโยเซฟสิ่งที่โยเซฟทำเนี่ยถูกใจนายนะครับนายก็เลยตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานแล้วก็มอบทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้ในการดูแลของโยเซฟนะอันนี้ นกอยากให้พวกเรา ระลึกในอีกมุมมองหนึ่ง ว่าพวกเราเองเนี่ยถูก เรียกนะหรือว่าเรียกตัวเองว่าเราเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้านะเรามีหลายฐานะ ในเรามีหลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้าเป็นพ่อเราเป็นลูกพระเจ้าเป็นผู้ไถ่เราเป็นผู้ที่ได้รับความรอดจากการที่พระองค์ช่วยพระเจ้าเป็นสารพัดสิ่งนะพระองค์เป็นเจ้าบ่าวเราเป็นเจ้าสาวนะแล้วสิ่งหนึ่งก็คือพระองค์เป็น จอมเจ้านายและเราเป็นผู้รับใช้เราเป็นบ่าวของพระองค์นะเมื่อเรามองในมุมมองความสัมพันธ์นี้ก็อยากให้เราดูพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับว่าวันนี้แน่นอนว่า เราทุกคนอยากมีชีวิตที่เจริญขึ้นเราทุกคนอยากมีชีวิตที่ครอบครองดูแลการงานจับการงานที่ใหญ่โตครอบครองทรัพย์สิ่งของที่ยิ่งใหญ่ของนายของเราคือพระเจ้านะเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยการที่เรา จะถูกยกชูได้สิ่งหนึ่งนะก็มาจากการที่เรารับใช้พระเจ้าเป็นที่ถูกใจของพระองค์หรือเปล่านะฮะเหมือนในเวลานี้เนี่ยเมื่อโยเซฟรับใช้ถูกใจนายเนี่ยนายจึงตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านนะครับวันนี้ถ้าหากสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นที่ถูกใจนายของเราเป็นที่ถูกใจพระเจ้านะนกก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะยกชูพระเจ้าก็จะตั้งเราให้ดูแลการงานของพระองค์มากขึ้นให้รับผิดชอบทรัพย์สิ่งของของพระองค์มากขึ้นนะแน่นอนถ้าเรายังทำได้ไม่ดีเราก็จะได้รับเราก็จะดูแลได้แค่ตามความสามารถ ตามความที่พระเจ้ามองเห็นว่าเราทำได้แค่นี้แต่ถ้าเราทำได้ดีไปหมดเหมือนโยเซฟทำอะไรก็ดีแล้วก็เป็นที่ถูกใจนายเนี่ยนายก็จึงตั้งให้ดูแลทรัพย์สินของต่างๆนะครับนะเราเห็นต่อนะข้อต่อมาก็คือว่า ไม่ใช่ว่าโยเซฟไปอยู่กับโปทิฟาแล้วพระเจ้าอวยพรโปทิฟาและครอบครัวทันทีเราเห็นเป็นภาพที่มีความต่อเนื่องคือโยเซฟสำแดงพระเจ้าในชีวิตเขาให้โปทิฟาเห็นรวมถึงโยเซฟทำการงานของเขาอย่างดีรับใช้อย่างดีจนนายถูกใจนายพอใจนะครับนายก็เลยตั้งโยเซฟขึ้นให้ดูแลพอนายตั้งโยเซฟคือเป็นเหมือนการที่นายอวยพรโยเซฟพระเจ้าก็อวยพร นายของโยเซฟกลับไม่ใช่แค่อวยพรนายของเขาแต่อวยพรครอบครัวนะให้กับครอบครัวของคนคนนั้นนะรวมถึงสิ่งของในบ้านด้วยไม่ใช่แค่ครอบครัวนะแต่สิ่งของทั้งหมดที่อยู่ในการครอบครองที่อยู่ในการดูแลนั้นเนาะเราเห็นเป็นภาพเดียวกันเหมือนที่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าจะทรงอวยพร คนที่อวยพร เรานะอันนี้เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัมซึ่งส่งต่อมาถึงลูกหลาน ของอับราฮัมรวมถึงพวกเราที่ถูกนับเป็นลูกหลานทางความเชื่อด้วยนะเพราะฉะนั้นโดยพระสัญญาข้อนี้เนี่ยเราจึงเห็นว่าเมื่อนายอวยพรโยเซฟเมื่อนายตั้งเมื่อนายยกเขาขึ้นนะพระเจ้าก็อวยพรนายของโยเซฟด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่นายแต่ว่าไปถึงในครอบครัวแล้วก็ทรัพย์สินของในครอบในการดูแลทั้งหมดนะ เราจึงเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโยเซฟเข้ามาปุ๊บแล้ว พระเจ้าก็อวยพรป้างให้กับครอบครัวชาวอียิปต์คนนี้เลยนะ <coughs> นะอีกเรื่องนึงที่อยากให้พวกเราดูนะเราอยากให้ดูลักษณะชีวิตของโยเซฟแล้วก็ท่าทีความคิดของเรานะฮะ แล้วความสัตย์ซื่อคงไม่พูดนะพวกเราพูดกันไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่โยเซฟทำอะไรแล้ว มันเจริญไปหมดเนี่ยมันต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งคือโยเซฟเป็นคนที่สัตย์ซื่อด้วยแน่นอนถ้าโยเซฟเป็นคนไม่สัตย์ซื่อนะแล้วก็เบียดบัง สิ่งของการงานของนายหรือว่าเอาเวลาไปทำอะไรที่ไม่ได้จริงจังกับงานรับใช้ของนายเนี่ยการงานก็คงไม่ได้จำเริญขึ้นทุกอย่างแล้วก็พระเจ้าก็คงไม่ได้อวยพรโยเซฟมากมายขนาดนี้นะฮะแต่ว่า มุมมองที่เราอยากให้ดูก็คือว่าโยเซฟนั้น การเราลองนึกดูนะว่าโยเซฟเดิมไม่ได้เป็นทาสนะ แต่ว่าถูก ทำร้ายถูกทำอย่างไม่ยุติธรรมนะแต่อย่างไรก็ดีเมื่อโยเซฟมาอยู่ในสถานะของการที่เขาเป็นทาสเนี่ยโยเซฟก็ทำอย่างดีที่สุดในจุดที่เขาอยู่นะฮะโยเซฟไม่ได้มัวแต่มานั่งขมขื่นทุกข์ใจหรือว่ามาต่อต้าน สถานะตำแหน่งหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นในตอนนั้นเขาไม่ได้มาต่อต้านหรือมา อะไรกับโปทิฟาว่าอุ้ยฉันไม่ใช่ทาสฉันเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะ โยเซฟไม่ได้มีท่าทีตรงนั้นนะเราเชื่อว่า ถ้าเป็นคนที่ยังมีใจยึดอยู่กับ ความเจ็บปวดในอดีตเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะ มา ตั้งใจมาทำการงานให้กับ นายของเขาคือโปทิฟาได้อย่างดีนะเพราะคงแต่มัวนั่งว่า เฮ้ยเราชีวิตเราไม่ยุติธรรมเนี่ยเราก็ จะต้องอาจจะบางถ้าคนสมัยนี้บอก ถ้าเป็นคนที่คิด ไม่ได้คิดสู้อะไรก็อาจจะมัวแต่ขมขื่นอยู่กับแล้วก็อาจจะไป มัวแต่ ให้สิ่งบันเทิงกับชีวิตอาจจะเมาเหล้าหรือว่าอาจจะทำอะไรให้ลืมความทุกข์หรืออาจจะเก็บความขมขื่นนั้นไว้แล้วก็ทำการงานไม่ได้ทำอย่างดีอย่างสัตย์ซื่อนะ แต่ว่าโยเซฟไม่ได้มี นกเชื่อว่าโยเซฟไม่ได้มีความคิดตรงนี้นะแต่ว่าเขาเชื่อวางใจว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยพระเจ้าทรงอนุญาตและพระเจ้าทรงนำอยู่และทรงอวยพรชีวิตเขาอยู่นะดังนั้นไม่ว่าอยู่ในจุดใดสถานการณ์ใดของชีวิตเขาจึงทำหน้าที่ตรงนั้นเขาจึงทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุดนะครับเรานกอยากหนุนใจพวกเรานะครับว่าวันนี้ ไม่ว่าเราแต่ละคนจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตอยู่ในจุดไหนของหน้าที่การงานอยู่ตรงจุดไหนของสถานะความสัมพันธ์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวใดๆในมุมมองใดๆนะฮะให้เราทำอย่างดีที่สุดในจุดตรงนั้นในที่ที่เราอยู่ในความรับผิดชอบของเรานะเราอย่ามัวแต่มองกลับไปในอดีตหรือว่าไปเสียใจกับอดีตไปขมขื่นกับอดีตอย่าไปนั่งเสียใจว่าโอ้ในตอนนั้นนะเมื่อ5ปีก่อนเมื่อ10ปีก่อนถ้าเราอย่างนี้นะถ้าเราอย่างนั้นนะเราก็คงไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่พูดอย่างนั้นโอ้ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็คงไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ไปแต่งงานกับคนนั้นเราก็คงไม่อย่างนี้ถ้าเราไม่ไปลงทุนกับคนนั้นเราก็คงไม่ต้องมาอะไรแบบนี้อยู่นะครับอะไรก็ตามที่เป็นอดีตผ่านไปแล้ว ให้มันผ่านไปนะมันเป็นบทเรียนให้กับชีวิตได้แต่มันอย่าให้มันมาเป็นกำแพงที่ฉุดที่ขวางไม่ให้เราเดินไปข้างหน้าไปสู่ความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่าให้มันมาเป็นโซ่ตรวนอย่าให้มันมาเป็นพันธนาการที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับแล้วเราจะทำได้อย่างดีที่สุดทำอย่างดีที่สุดในจุดที่เราอยู่ในจุดที่เราเป็นและเราจะเห็นการอวยพรและการยกชูของพระเจ้าในชีวิตของพวกเราแน่นอนครับเอเมน
พระบิดาที่รักลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับ เช้าวันใหม่นี้สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าจงโปรดเมตตาที่จะอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในการทำงานในการ รับใช้พระเจ้าในเช้าวันใหม่นี้ตลอดทั้งวันขอสติปัญญาขอการทรงนำ ให้ตลอดทั้งวันด้วยพระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าที่ทรงเจิม ข้าพระองค์ทั้งหลายให้ สำลิดผลในการทำงานทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะไม่มีอย่างใดที่จะมาขัดขวาง แผนการของพระเจ้าได้ได้ขอพระเจ้าจงอวยพร พี่น้องข้าพระองค์ทุกคน ให้มี ให้มีความคิดความอ่าน และก็ ให้พระวจนะคำของพระเจ้านั้นเป็นหนึ่งในชีวิตของเราเสมอลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวย
พระเจ้า